เวลาภาวนาก็ต้องมีสติคอยระลึกอยู่เสมอ ว่าเราควรทำอะไรอยู่นี่นะในบัดนี้เราพยายามอยู่กับลมหายใจเข้าออก ลมเข้าทุกครั้งก็ต้องระลึกว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้หนีไปไหน ถ้าใจหนีไปเที่ยวก็เป็นเด็กในห้องเรียนหนีออกไปออกจากห้องเรียน ครูก็ต้องดุถ้าเป็นครูที่ดีนะ ต้องดุ เอาให้เด็กกลับเข้ามาแล้ว ทำงานเป็นชิ้นเป็นอัน ครูก็ต้องรู้จักเอาเวลาไหนควรจะให้รางวัลเวลาไหนควรจะดุ ไม่ใช่ดุตลอดเวลาหรือไม่ใช่ให้รางวัลตลอดเวลาอย่างครูทุกสมัยทุกสมัยทุกวันเนี่ย อะไรนิดๆหน่อยเด็กเขาก็เอาได้ได้ ได้ดวงดาว ได้คำชมพอโดนกลัวว่าเด็กจะเสียใจ แต่พอจะได้เด็กก็ไม่ได้ได้ความรู้ ยังเป็นเด็กอยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นเด็กก็ต้องรู้จักฟังคำติแล้วก็ทำตามเพราะเห็นว่ามัน เพื่อความสุขของเราจริงๆไม่ใช่ว่าตามอำเภอใจเท่านั้นเอง ให้มันอำเภอของใจของเรามันให้มันมันอำเภอที่ดีหน่อยฮะ แต่ส่วนมากเรายังเป็นอำเภอเด็กๆฮะ เพราะฉะนั้นต้องยกสภาพจิตใจของเราขึ้นมาก็ใครจะยกให้ ขณะเรามีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นบรมครู พระองค์ก็ไม่ได้อยู่ในสมองสั่งให้พร่ำสอนอยู่ตลอดเวลา เราอยากจะให้มันเหมือนกับสมัยพระโมคคัลลาพระโมคคัลลาก็ง่วงขึ้นมาอ้าวพระพุทธเจ้า เหาะไปเลย สอน เราเราอยากจะให้เป็นอย่างเรียกว่าเราไม่อยากจะรับผิดชอบ ถ้าเรารับผิดชอบเราก็เลิกถึงคำสอนของท่านเอาเป็นครูภายในจิตใจของเราคอยพร่ำคอยสอน คอยตักคอยเตือน ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ แล้วก็ติดตามผลงานด้วย เวลาทำงานดีออกให้รางวัล เวลาทำไม่ดีก็ต้องดุ ทำไมดุก็เสียคน เพราะฉะนั้นให้ถือว่าจิตใจของเรายังเหมือนเด็ก ที่ต้องรับการอบรมก็พูดถึงเรื่องความสุข บางบางส่วนในจิตใจของเรายังเป็นเด็กอยู่อยากจะได้ความสุขอยากจะได้เร็วๆไม่ได้นึกถึง ผลระยะยาวนั่นนะเป็นความคิดของเด็ก ตราบใดที่เรายังวิ่งไปหาความสุขแบบนั้นมันใจของเรายังเป็นเด็กอยู่ อยากจะอบรมเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาครูของเราต้องเป็นครูฉลาด รู้อะไรผิดอะไรถูกจริงๆและคอยตักคอยเตือนคอยดูแลอยู่ด้วย ให้รางวัลเวลาทำดี ถ้าทำไม่ดีก็ต้องลงโทษหน่อย ใจของเราจึงจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา เริ่มนึกถึงความสุขระยะยาวไม่ได้เอาเฉพาะความสุข เล็กๆน้อยๆที่ได้แบบเร็วๆแบบนี้พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะนึกถึง คุณของครูนี่แหละ ทำให้เราเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ได้นึกถึงครูภายนอกแต่อย่างเดียวก็ต้องนึกถึงครูภายในของเราด้วย คอยอบรมสติของเราอยู่เสมอ อย่าไปทิ้งอย่าไปใช้เวลาเฉพาะเวลามาวัดก็ต้องใช้ทุกวันทุกวันตลอดเวลา เพราะใจที่มันหนีเที่ยวมันหนีเที่ยวมันสร้างความเดือดร้อนได้เวลาไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีครูภายในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นแหละเราจึงจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา โดยสมบูรณ์